หางไปหาครูก้อยก่อน ใช่ที่เดิม
เออทำไมอ่ะ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หน่อยบีมทำหาย
ก็อยู่ในฟอร์มไง
เออเบนเอ้ยไม่ใช่อิงจะเอาใคร
เช้า
เออ
อ๋อวันนี้ใช่ไหม
อ๋อแต่ว่ากระเป๋าหาย
อ้าวให้เขาเดิน
เออ
อย่างนี้ดิเออ
จริงเหรอ
ปอยปอยจะเอาใครไปก่อนปอยจะเอาใครไปก่อน
ต้น ต้นโดนประโยคนี้
เออ หนูต้องล็อกอันนี้
เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าประสานไม่ได้ก็เมโลดี้ไป
ต้องทำทุกอย่าง เออครูก้องบอกว่าไม่อุบาทห้ามเรียนอะไรอุบาท
วันนี้ให้สามลายเลยล่ะ
แล้วใครจะสอนบีมพี่พูดให้สอนบีมนะ
ให้ฝึกร้องกันสามลาย เออแนนก็ก็กลัวแนนอีกแนนประสานสูงแต่ถ้าแนนไม่ได้ก็ลงมาอยู่กับต้นก็เป็นเมโลดี้แล้วประสานเหินฟ้าเขาได้แล้วเหินฟ้ากับประสาน ใช่ ฟุกมุกตอง
ไม่มีเพลงฟัง ห้องนี้ก็พริบตาอย่างเงี้ย
อ้าว
เกี่ยวไหมเนี่ยแต่หนูก็สวยหนูจะไม่สวยแต่เวลาหนูเขาหนูหนูก็พริบตาปุ๊บมองอะไรเงี้ยมันมีจังหวะของมันหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวคุยให้ดูเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อย
ครูครับประสานท่อนสักวันจะเป็นนางฝันใฝ่จะทำให้ได้ยังไงดี
ๆนี่ไงเดี๋ยวครูไก่สอน
อ๋อโอเคครับ
ครูไก่สอน
ไม่ใช่
ให้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เหินร้องเองนะ
ไม่ใช่ครับ เหมือนที่เขาให้อะคาเปลล่าอะไรที่ครูสอนนะผมได้
ได้
เนื้อเพิ่มเนื้อเพิ่ม เร็ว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  เออ นี่เลย ครูก้อยไป